อาจารย์บอยครับ วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โคราชนะครับ บ้านของเฮียเม้ง
ครับ
ที่ซุ่มเก็บพระสมเด็จวังหน้าไว้เยอะแยะมหาศาลนะครับ แต่ตอนนี้ท่านต้องการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือจากผู้ดูแลที่ท่านเริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ท่านก็เลยได้มอบพระส่วนหนึ่งเพื่อให้เราไปตรวจสอบเพื่อความชัดเจนที่ศูนย์อีกทีหนึ่งในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าตรวจยังอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ อันนี้
สามวัน
สามวันก็ยังไม่จบ
สามวัน
สามวันก็ยัง
สามวันก็
สามวันสามคืนก็ยังไม่จบนะครับ
ไม่จบ ก็ยังไม่จบนะครับ
ครับ
ก็เลยเราต้องตัดยอดตัดยอดบางส่วนที่คุณอาเขาสะดวกที่จะให้เราไปตรวจที่ที่ศูนย์
ที่ดอนเมือง
ในที่ดอนเมืองนะครับ เพื่อเพื่อความชัดเจนในการที่จะแบ่งให้บูชาออกไป ในราคาที่จับต้องได้นะครับว่าเดี๋ยวโทรคุยปรึกษาผมได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่า คุณอาเซ็นพินัยกรรมไม่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเฮียเม้งว่าวันนี้จะเอาพระอะไรให้อาจารย์บอย นี่นะครับ ส่งไปให้อาจารย์บอยตรวจสอบบ้างนะครับ นี่นะครับ
พระสมพระม้วน
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเฮียเม้งนะครับ กำลังง่วนจัดพระให้อาจารย์บอยอยู่นะครับ ตอนแรกก็จะนัดไปที่ดอนเมืองครับ เฮียเม้งจัดพระอะไรอยู่เนี่ย
พระสมเด็จ
ครับ
หลายๆพิมพ์ครับ
ครับ อ่าอ่ะ
ไม่ทราบมาถามว่าพระอะไรไม่รู้
อ่าในในในฐานนี้อะไรเนี่ยนี่ในฐานนี้
สถานนี้รูปเหมือนสมเด็จโตครับ
เป็นรูประฆัง
เป็นรูประฆังสร้าง วังหลังครับ
วันหลักวันวังหลัง
วังหลังครับ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะขอยืมไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ได้แล้ว
อ่านี่นะครับ พระสมเด็จวังหลัง เราได้ยินแต่พระสมเด็จวังหน้า นี่เฮียเม้ง เฮียเม้งจัดให้ไปชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยตรวจชุดใหญ่ด้วย ใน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 ถาดฐานนี้อะไรครับเฮียเม้ง
เหมือนกันแต่คนละพิมพ์
นี่ เหมือนกันแต่คนละพิมพ์นะครับ
นี่มีพระธาตุ
โอ้มีหินพระธาตุด้านหลัง
โลหิตธาตุ
ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะยืมเฮียเม้ง ไปตรวจสอบให้ที่กรุงเทพนะครับ นี่ก็เหมือนกันพระวังหลัง
นี่ เนื้อใช่บางหลัง
ครับ
เอ่อนี่กิ่ง
มีกิ่งด้วย
มีกิ่งด้วยนะครับ
รูปเหมือนท่านรูปเหมือนสมเด็จโต
สมเด็จโต
ครับ
พระศิวลีพระ
เฮียเม้งจะไปตรวจสอบเองก็เดินทางไม่สะดวกนะครับ ผมเดินทางมานี่มาอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นี่เดี๋ยวจะจะยืมเฮียเม้งไปตรวจสอบให้นะครับ เพื่อความสบายใจ นี่ผมเลยอัดบันทึกไว้ไว้ไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปให้ด้วยนะครับ ว่าเอาพระอะไรเฮียเม้งไปตรวจสอบด้วยนะครับ ส่วนสมเด็จแผงสมเด็จใหญ่ๆเนี่ยครับ ไม่ได้เอาไปนะครับ ใหญ่จัดนะครับ นี่ อ่าเฮียเม้งในในนี้ในนี้จัดไปตรวจให้ยัง ชุดนี้
ชุดนี้เดี๋ยวจะตรวจที่นี่
ชุดนี้จะตรวจที่นี่
อันนี้ชุดนี้กำลังจะตรวจ
ครับผม นี่นะครับ พระที่เฮียเม้ง
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ใส่ไปแล้ว
อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับนี่นี่มีเป็นสมเด็จอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้เป็นสมเด็จอะไร
นี่ กุศาลาต้นจันทร์
กุศาลาต้นจันทร์
ลงรักวิดทอง
ครับผม
ศาลาต้นจันทร์วัดระฆังนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้สายวังครับ
พระสม อันนี้เรืองแสง
เนื้อเนื้อไม่ เนื้อ ใบลานผงใบลาน
เนื้อผงใบลาน
เนื้อผงใบลาน
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ อะไรนะ พิมพ์จักรพรรดิ
พิมพ์จักรพรรดิ
แล้วนี่หกชั้น
ครับผม
หกร่อง
ครับ
มีหลังด้านหลังมีพระธาตุ
ครับ
ครับ
นี่ เฮียเม้งยืมอันนี้ไปสักเม็ดหนึ่งได้ไหมอาจารย์บอย
ครับ
เอาจะเอาสมเด็จม้วนเม็ดใหญ่ไปตรวจไหม
ได้ครับได้ต้องถามเจ้าของ
นี่ อ่าเม็ดใหญ่กับนี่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  นี่นะครับเราทำคลิปไปด้วยนะครับเราจะยืมเม็ดใหญ่กับ สมเด็จเม็ดม้วนเบญจสิริไปตรวจสอบให้
กรุเพดาน
นี่ กูเพดาน พิมพ์อื่นด้วยเดี๋ยวเราจะใส่ทุกเป็นถุงไปเลยนะครับ
ตัว
นี่
นี่สายวังหกชั้น
หกชั้นเดี๋ยวเราจะไปไปตรวจให้ที่
ก็เจ็ดชั้นเจ็ดชั้น
ครับผม นี่เดี๋ยวอาจารย์มอยก็อาจารย์บอยก็จะรับมอบไปตรวจสอบนะครับอาจารย์บอยประคำนี้จะขอไปตรวจสอบสักพวงไหม
ครับ ประคำเราไม่ต้องยกยังไงหรอกครับ
เดี๋ยวของของอาจารย์มีไหมนะ
อาจารย์มีใช่ไหม
ได้ครับ
นี่แต่ที่นี่มีประคำสมเด็จโตนะครับ เราเราเอาประคำเม็ดใหญ่ไปตรวจสอบ
เม็ดใหญ่เม็ดเดียวก็รู้เรื่องครับเพราะว่า
อ่า
เป็นการยืนยันพระเม็ดเล็กไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นว่าหลายขายขนาด
นี่นะครับ อันนี้เป็นจตุคามรามเทพเนื้ออะไรนะอาจารย์บอย
เขาจะมี
เนื้ออะไรนะอาจารย์บอย
เนื้อเนื้อเขียวไข่กาครับ
เนื้อเขียวไข่กานะครับ
ภาษากังใส
กังใส
รู้กันนะ
ครับ
งดงามยิ่งนะครับ นี่
นี่ชอบพิเศษ
นี่นะครับพระเครื่องที่
จะทำทำไม่ได้
เฮียเซ้ง เก็บสะสมไว้นะครับทางช่องก็จะ นำไปตรวจสอบให้ที่ศูนย์พระอาจารย์บอยนะครับ มีพิมพ์หลากหลายนะครับตรวจสามวันสามคืนไม่หมดแน่นอนนะครับ
ครับ มียัน
เฮียเม้ง อันนี้อันนี้เป็นอะไร อันนี้อันนี้ เป็นหลวงปู่ทวดหรือปู่โปอะไร
หลวงปู่ทวดครับ
เนื้อดินหรือเนื้ออะไร
เนื้อผงครับเนื้อ
อ่ะ นี่พระยุคสายวังเดี๋ยวเอาไปองค์หนึ่ง
ไปหนึ่ง
อ่ะเนี่ยไปองค์หนึ่งนะครับเราเอาอะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นบัญชีไว้นะครับเดี๋ยวเอามาคืนให้ทุกองค์นะครับเฮียเม้ง อันนี้เป็นอะไร
เนี่ยกันใส่หรือเปล่า
พระหูไหป่ะ
เฮ้ยอาจารย์บอย
ครับ
หมูหายไง
เราเอาหูไหอันนี้ไปตรวจด้วยขนลุกเลยนี่นี่นี่เฮียเม้ง
ไหหูไห
ลุกลุก
อันนี้เอาไปแล้วอะไรนี้ไปแล้ว
ปกโพนี่ปกโพ
จ้ะ เอาปกโพด้วยเขาจะให้
แล้วก็เอาพระที่ คุณอาเขามีเยอะน่ะที่เขาจะแบ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ
อันนี้เขาจะไปให้ตรวจสอบให้ที่กรุงเทพ
อันนี้นอกเหนือนอกเหนือนอกเหนือ
ครับผม
นอกเหนือชุดนี้ แบ่งได้แต่ราคาก็ไม่ใช่ถูก
เฮ้ยอาจารย์บอย เราเราจะอันนี้อันนี้อันนี้เอาเราทำคลิปที่นี้ไป
ไปไหนครับ
ตุ๊กตุ๊กตา
ตุ๊กตาเดี๋ยวทำนี่ไง
นี่นะครับ
ตุ๊กตาเดี๋ยวทำนี่ไงเพราะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันกับพระที่เป็นเนื้อโลหะ
ครับ นี่นะครับเพื่อความสบายใจของคนที่จะแบ่งปันต่อไปนะครับ
และยังมีพระชุดที่หมากหลากหลายนะครับเนี่ย
ครับ
มีเม็ดพระธาตุ
ครับ
มีพระธาตุงอกขึ้นมานะครับแล้วก็มี
ครับ
ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เป็นรูปสมเด็จโตที่เป็นพระธาตุ
ครับ
แบบ
นั่นว่าภูมิใสๆ
มีมากมีเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาด้วย
สู้ก็เป็นมหามีจำนวนมากครับ
ครับ
วันนี้เอามันเรายังไม่เปิดเรา
อ่า
การที่ได้นำ
ยังไม่เปิดนะครับ
ครับ
ชุด
อันนี้เฮียเอาไปส่งไปตรวจเอาแบ่งไปตรวจเอง
สอบละ ใน
นี่ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้วครับ
ใส่ไปแล้วนะครับโอเคครับ
มาก
มันก็ใส่ไปแล้ว
ชุดทั้งชุดเนี่ยครับใส่หมดแล้ว
นี่นะครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับไม่ได้มา
หมดแล้ว
หลอกเอาไปนะครับเดี๋ยวจะไปตรวจให้ทุกองค์นะครับ
ตรวจเสร็จแล้วลงลงคลิปแล้วเราก็ส่งคืน
อ่าครับผมอันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะตรวจสอบที่นี่กันนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาอันนี้ปั้นมือจริง
พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ มีปั้นมือแบบเป็นพิมพ์ตุ๊กตา
หยิบไปเลย อาจารย์หยิบไปเลย
นะครับ แล้วก็มีพิมพ์ตุ๊กตาอ่าเป็นพิมพ์ที่มีฐานขึ้นมาปั้นมือเหมือนกัน
อ่า ครับปั้นมือเหมือนกัน
ปั้นมือเหมือนกัน
อันนี้คิดว่าปั้นมือจริง
ปั้นมือครับปั้นมือดูรอย
อันนี้ก็คิดว่าปั้นมือจริงๆนะครับ
ปั้นมือจริงๆครับมีมือมีรอยนิ้วมืออยู่
ยัน ครับ
นี่ไงรอยนิ้วมือ
นี่ปั้นมือจริงๆอันนี้เป็นตรงนี้เป็นข้อยุติเหมือนกันสำหรับสมเด็จพิมพ์ปั้นมือต้องปั้นอย่างนี้นะครับ
เนี่ยรอยนิ้วมือรอยถูอยู่นี่ ต้องปั้นอย่างนี้นะครับต้องปั้นมันขึ้นรูปอย่างนี้
อาจารย์อาจารย์อันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ถ่ายรูปอย่างนี้
ยังครับยัง
นี่ด้วย นี่นะครับพิมพ์ปั้นมือนะครับ
ปั้นมือนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีลายนิ้วมือเห็นไหมครับ
มีลายนิ้วมือนะครับ
เนี่ยมีลายนิ้วมือมีร่องลายนิ้วที่เขากดที่เขา
ครับ ใครเล่นสมเด็จพิมพ์ปั้นมือนะครับตุ๊กตาใหญ่นะครับสบายใจได้นะครับเราเจอต้นแบบที่พิมพ์ปั้นมือจริงๆเฮ้ย
มีมี
ไม่ไม่นี่ มีปั้นมืออีก
อันนี้จะสวยกว่าไหม เพราะนะ
เอาโชว์โชว์ครับโชว์โชว์หมด
อันคนละคน คนละพิมพ์คนละพิมพ์
โชว์หมดครับเราโชว์
นี่ก็ปั้นมือเหมือนกัน
ปั้นมือเหมือนกัน
นี่นะครับ
โชว์หมดครับเราโชว์หมด โชว์หมดหน้าตัก
นี่นะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นศูนย์ศูนย์รวบรวมความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จ
นี่ก็ปั้นมือเนี่ย
ครับเอ้า
อ้าวมีมีใหญ่กว่าเดิมอีกนะ
เฮ้ยปั้นมือยักษ์เหรอ
มือทางเล็บมือให้มือยัน
นี่
เล็บมือยักษ์
นี่ปั้นมือยักษ์นะครับ
นี่โอ้โหโอ้โหถึงบาท
นี่
หาสองหน้า
นี่พิมพ์ปั้นมือนะครับด้านหลังเป็นอะไร
สองหน้านะครับเป็นอกคุด
มีกริ่งด้วยขยับแล้ว
อกคุด
นี่เป็นปั้นมือ
มีกิ่งไหมนะ
โอ้โหครับอาจารย์บอยนี่เราโชคทางช่องโชคดีนะครับได้ตัวอย่างพระไปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ
มากมายครับมากมายแบบใคร
ถ้าถ้าใครอยากเหมาพระชุดนี้ไปเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวนะครับก็สามารถโทรคุยกับอาอาจารย์บอยเดี๋ยวจะเป็นสื่อกลางพามาเจอให้ อ่านี่นะครับ
โอ้ยขอขอบูชาไปก่อน
นี่อาจารย์บอยองค์นี้คืออะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวดูจะดูเนื้อดูเนื้อ
นี่แหละครับพระพิมพ์พิมพ์
อันนี้
พิมพ์ใหญ่ปกตินะครับแต่เนื้อเนื้อเขาเป็นเนื้อปูนปูนไทยโบราณ
พิมพ์ใหญ่ พระสมเด็จ
ครับ
ปูนไทยโบราณซึ่งเกิดการเขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะของ ความมีอายุ
ครับ
เราสึกตามสภาวะความมีอายุเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราจะเอาทำชุดเนี้ยคู่กันกับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่
นี่ครับ นี่เนี่ยพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระธาตุงอกของมัน
อ่า ครับ
อ่า
มีเม็ดพระธาตุห้องงอกผ่านภายหลัง
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
เป็นเกล็ดเลยนะครับ
เป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปพาส่งไปไปตรวจสอบให้ทุกองค์นะครับเพื่อความ
ทุกองค์นะครับ
เนื้อเนื้อหอมเนื้อหอม
สบายใจ
เนื้อเนื้อเป็นมาอ่าเป็นเขาเรียกว่าสมเด็จหอม
ครับ
สมเด็จหอม
นี่นะครับมีอยู่สามองค์นะครับเก็บไว้อย่างดี
มีสามพิมพ์
มีสามพิมพ์
ใส่มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์เรา
ครับเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้นะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าที่
อันนี้ยังไม่ใส่ยังไม่
ยังไม่ยังไม่ตรวจสอบให้นะอ๋อยังไม่ได้ให้ไป
ยัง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 ครับเดี๋ยวไม่เป็นไร
ล้นล้นกล่องแล้ว
ใจใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวคุณอาเขาจะ
นี่อาจารย์บอยไอ้ที่ที่นี่เราไม่ได้ไปตรวจสอบให้นะ
งง ต้องมันมาใหม่ไหวครับ
สบายใจได้นะครับชุดนี้
ไม่ไม่ต้องตรวจครับนี่ไม่ต้องตรวจเลย
ชุดชุดนี้สบายใจได้
เอาเป็นว่าชุดนี้นะครับถ้าใครอยากได้หรือว่าจากนั้น
ยัง
ติดต่อโดยตรง
ยัง
ยังยังยัง
ไม่ใช่
ยังเจ้าของยังหัวอยู่
ติดติดต่อโดยตรงกับเจ้าของเพราะเราตัดสินใจให้ไม่ได้นะครับ
ยังยังยัง เอาไว้ผม
ชื่นใจ
ชื่นใจก่อน
ยื่นใจปฏิบัติธรรมอยู่
ครับผม
อ่าโอเคครับผมได้ยินกัน
อาจารย์ครับ สองอันนี้เป็นหยกหรือเป็นอะไร
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
นี่นะครับนี่อาจารย์อาเฮียเซ้ง กำลังจะจัดพระให้ไปตรวจสอบที่ดอนเมืองนะครับเราก็บันทึกไว้เพื่อ
ไม่เป็นพิมพ์เดียวกับเขานะ
อ่า
พอพอครับพอพอ
อันนี้เป็นพิมพ์อะไรอาจารย์บอย
เป็นพิมพ์อ่าเสียงบาท
เขาเรียกทรายท้องอ่ะ
สายทอง ผมขอไอ้นี่องค์นึงได้ไหมครับเพื่อเป็นการยืนยันพิมพ์ตุ๊กตา
อันนี้เป็นอะไรอาจารย์บอย
เป็นพิมพ์ตุ๊กตา
เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบที่ศูนย์ให้ด้วยนะครับ
ตุ๊กตา
ใครที่เก็บพระสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตานะครับมี
จะได้รู้ว่าเขามี
เขามีเขามีทั้ง
มีวัฒมีวิวัฒนาการจากพิมพ์ปั้นมือมาเป็นเข้าบล็อกไม่พิมพ์
ค่ะ ครับ
แล้วก็มาเป็นวิวัฒนาการของพิมพ์
ครับ
เสียนบาท
ครับ
เสียนบาทหกคุดนะครับเป็นวิวัฒนาการ พระเครื่องก็มือมันก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างครับมันมีวิวัฒนาการ
ครับ
คำว่าวิวัฒนาการนั้นสามารถใช้ได้ทั้งหมด
นี่นะครับ
เนี่ยผมหากล่องใหญ่ใส่
อาจารย์อาจารย์พิมพ์ใหญ่ๆนี่คิดว่าเขาทำที่เขามีบล็อกไหม
บล็อกมีไหมนะครับถ้าเราพิจารณาจาก พิมพ์ทรงแล้วน่ะ รูปลักษณ์ผมคาดว่าน่าจะมีบล็อกนะครับน่าจะมีบล็อก
ครับ
น่าจะมีบล็อกเพราะว่ารูปร่างของเขาเนี่ยมันมีลายไม้
ครับ
เห็นไหมครับถ้าเราดูลึกๆเนี่ยมันจะมีลายไม้อยู่แสดงว่าเขาทำบล็อกไม้
ครับ ครับ
เป็นบล็อกไม้ที่ที่แกะแล้วมันมันใหญ่ไงก็เลยแกะรายละเอียดที่ดี
เฮ้ยพระที่เขาใช้บล็อกไม้นะครับไม่ได้มีบล็อกเดียวนะไม้เล็กๆนะครับใหญ่ๆนี่ต้องมี
เบลเลอร์เลยครับเนี่ยเพราะเราเห็นเป็นเส้นลายเส้นไม้อยู่นะครับเราเห็นเป็นลายเส้นไม้อยู่
ครับผม นี่นะครับ
เนี่ยด้านหน้าด้านข้างมีลายเส้นไม้หมดเลย
นี่ปั้น
ไม่ใช่
เป็นมีบล็อก
มีบล็อกครับมีบล็อกน่าจะมีบล็อกแต่ด้านหลังน่าจะเอามือกดอ่ะมือกดหรือไม้
ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะอาจารย์
หรือจะเอาไม้กดนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยชัดเจนเลย เนี่ยเป็นลายไม้เห็นไหมครับ
ครับอ๋อเป็นลายไม้ชัดเจนนะ
เป็นลายไม้เลยเป็นลายไม้เลยนะครับ
ครับ
น่าจะมีบล็อกเพราะว่าการทำให้เป็นรูปลักษณ์อย่างนี้ถ้าใช้มือค่อนข้างที่จะลำบาก
ไม่สมมาตร
มันไม่มันไม่สมส่วน
แต่อย่างนี้ปั้นปั้นมือจริงๆครับผม
<coughs> อ่ะอย่างนี้ปั้นมือจริงๆ
อ่านี่นะครับในส่วนของพระอะไรนะเนื้ออะไรเนี่ยเราไม่ได้เอาไปตรวจสอบให้นะครับ
ไปไม่ได้ครับองค์ใหญ่เจ้าของ
อาจารย์ชำรุดง่ายไหมครับพวกนี้
มันก็เหมือนเครื่องกังไสครับถ้าเราดูแลไม่ดีเขาก็แตกนะครับมันเป็นเครื่องกังไสแล้วเราอย่าลืมว่าเครื่องกังไสพวกนี้เป็นเครื่องกังไสที่มีอายุร้อยกว่าปีร้อยห้าสิบปีอัพแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เผลอๆครับ
ไม่จะมีคนทำเลียนแบบไหมหรือไม่เหมือน
การเรียนการเลียนแบบมันก็จะไม่เหมือนนะครับด้วยพุทธลักษณ์หนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยวัตถุดิบที่ที่นำมาใช้และวิธีการ
ครับ นี่นะครับ
การตกแต่ง
เฮียเม้งนี่เดี๋ยวจะหยิบพระให้อาจารย์บอยไปตรวจแบบนี้เลยนะครับเพื่อความสบายใจนี่ เราจะถ่ายคลิปไปด้วยทุกคลิปนะครับเดี๋ยวเฮียเม้งบอกและบอกได้เลยนะครับไอ้อันนี้ยังไม่ได้คืนเว้ยนี่ นี่นะครับอำนวยความสะดวกเพื่อความรู้ของ เอฟ ซี นะครับทางช่องก็จะเอาพระไปตรวจให้หลายๆคนนะครับถ้าถ้าอยากจะให้ให้ไปตรวจสอบ
อยากอยากให้ดำเนินการอย่างนี้ก็ติดต่อผ่านพี่ไตรเทพมา
ไปติดต่อทางอาจารย์บอยเลย
นะ
ครับผมนี่ เผื่อเผื่อจะถ้าอาจารย์บอยไม่มาผมก็ตรวจสอบไม่ได้ครับทำคลิปอย่างเดียว ไอ้สมเด็จสมเด็จสมเด็จอะไรนะอาจารย์บอยนี้ สมเด็จกุฏิ
น่าจะเป็นกุฏิสมเด็จโต
กุฏิสมเด็จไม่ได้ไปตรวจนะครับ
นะครับ กุฏิ ไปไม่ได้ครับมันใหญ่ครับ
นี่นะครับ
องค์ใหญ่มากปั้นมือนะครับอันนี้น่าจะปั้นมือ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับร่องรอยทักการปั้นมือจะไม่มีลายเสี้ยนไม้เลย
ครับ
มันจะไม่มีลายเสี้ยนไม้
นี่นะครับ ตอนนี้ เฮียเซ้ง
นี่อาจารย์บอยสอบว่าเป็นเป็นดินหรือเป็นหยกเป็นอะไร
กำลัง กำลังเตรียม กำลังกำลังนี่นี่นะครับ
มีหลายองค์ ไปตรวจไว้ตั้งองค์เดี๋ยวจะมา
นี่นะครับกำลังตรวจสอบกำลังหยิบผ้าให้ไป อา อาจารย์บอย
ครับ
ผมขอเราขอก้อนเศร้าไปตรวจอันหนึ่งไหม
ความเศร้า
นี่นะครับก้อนก้อนนี้เราจะขอไปตรวจสักก้อนไหม ส่องได้ไหมอาจารย์
เต็มเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าไหม
อ่าเอาไว้รอบหน้านะครับ
เต็มแล้วนะครับ
นี่นะครับเฮียเม้งกำลังหยิบไปให้ตรวจสอบที่กรุงเทพนะครับ เผื่อเรามีเวลาเผื่อไว้ก่อนนะครับอันนี้พระเยอะมากนะครับ
ก็บอกว่าตรวจสามวันก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่า
อันนี้ผมว่าอาจารย์อาจารย์บอยสงสัยต้องทำคลิปอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วครับตรงเนี้ย
โอ้โหกำกำเลย
นี่นะครับเพื่อความสบายใจเราถ่ายคลิปไว้ให้เลยนะครับว่าเอาพระอะไรของเฮียเม้งไปตรวจสอบได้บ้างครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะส่งกลับมาทั้งกล่องอย่างนี้แหละครับ
ครับอาจารย์บอย
ครับ
เดี๋ยวก่อน เราขอจตุคามไปตรวจอีกไหม
มีแล้วครับใส่ไปแล้ว
ใส่ไปยัง
ใส่ไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคลิปจตุคามให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
เฮียเม้งหยิบจตุคามให้หน่อย เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้ไม่จุใจนะครับ เอาจตุอาจารย์บอยเอาจตุคามที่มีรูป อะไรนะ ใครอะ
รูปสมเด็จเหรอ
ไม่ใช่รูปคณะท่าน
อ๋อเอ่อท่านช่วงบุญนาค
อ่าอาจารย์บอยเลือกหน่อย
นะ อ๋อจะไปจะไปรีรันเพราะผมมี
ก็ จะไปจะไปทำอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ทำไม่จุใจ
ก็รอห้าอยู่นะ
ท่านช่วงครับท่านช่วง
ไม่ใช่รอห้า
ไม่ใช่รอห้า
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปไปตรวจสอบอีกไปไปออกคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลูกกล่องมีหรือเปล่าในกล่องมีหรือเปล่า
ครับ อาจารย์บอยหยิบไปสักสองสามอันนี่
ไม่รู้
เลือกเลือกไปสักสองอันนะครับ
มี ไอ้ช่วงบนหน้ามันจะมีหรือเปล่า
เอาเนี่ยนี้เนื้อเขียวเนี่ยเนาะเราไปเพื่อเพื่อจะได้เข้าสู่ในกระบวนการของพระองค์ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบอีกที ครับ
นะครับ
อันนี้ที่เราเอาเนื้อนี้ไปเพราะว่า เนื้อสอดคล้องกับพระพุทธรูปเนื้ออะไรนะอาจารย์บอย
อ่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นเนื้ออ่ากังใสเขียวหรือเขียวไข่กานะครับ
ครับผม
เขียวไข่กา อ่าแล้วเราก็เอาเนื้อนี่มา
อันนี้เอาไปอันนี้ส่วนหนึ่ง
อ่า นี่
อ่านี่อย่างอย่างรูปสมเด็จโตเป็นการลง
ยัง
ข้อมูลยติไม่ต้องเถียงกันว่าใครเป็นคนสร้าง
ครับผม
สร้างเมื่อไหร่
ครับ
นะครับ
นี่ อย่างเองก็ให้พระให้ยืมพระไปนะครับ ส่วนเผื่อออกคลิปที่นี่ไม่จุใจนะครับ
ไม่ทันครับยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
ก็
เยอะมาก
ทุกท่านดูที่กล่องก่อนนะครับว่ามีแค่ไหน
อ่ะ นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้ที่กรุงเทพมหานคร ส่วนในตู้นี้นะครับนัดถัดไปนะครับเราจะมาตรวจสอบให้เมียเม้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะความสบายใจให้คนที่จะไปต่อหรือเป็นผู้ครอบครองคนตัดไปนะครับ เฮียเม้งบอกว่ามาคุยกันได้นะครับใครจะจัดมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ยินดีที่จะ
มาแบ่งได้นะครับมาแบ่งเอาไปได้
ครับบางส่วน
บางส่วนนะ
บางส่วน
ตู้นี้อย่าพึ่งเลย
ตัวนี้อ๋อตัวนี้ยังไม่ให้นะครับ
ยังไม่หมด
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาจีบเอาเอง
เอา แบ่ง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 ส่วนที่มีเยอะไปก่อน
อ่าเดี๋ยวครับ
ส่วนที่มีของรักของของรักของหวงเนี่ยไปทีหลัง
ไว้โน่นแหละ ไม่ไหวแล้วค่อยว่า
ว่าค่อยว่ากัน
ไปถามลูกก่อน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวถึงตอนรุ่นลูกเดี๋ยวมีราคาลูกอยากได้อีก
นี่นะครับ ก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับขอบคุณเฮียเม้งนะอ่ะเฮียเม้งทำทำพิธีมอบให้อาจารย์บอยไปตรวจสอบหน่อย เพื่อความสบายใจนะครับ
อืมออกไปได้
อ่าเราจะเอาไปก้อนหนึ่ง
ต้องขึ้นอยู่กับท่านเจ้าของพระนะครับเพราะว่าเรา
อ่า อ่าใส่กล่องไป
สร้างมาใส่กล่องไป
อ้าว อาจารย์เฮียเม้งส่งให้ให้อาจารย์บอยหน่อยนี่อยู่ในคลิปเลยนะครับ
อยู่ในคลิปนะครับ
อาจารย์บอยจะไปตรวจสอบ
ผมจะดูแลให้อย่างดีนะครับและตรวจสอบให้ทุกองค์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเฮียเม้งครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ